นายกเป็นประธานการประชุมกตรครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ และกตช ณ สำนักงานพิจารณาอนุมัติ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางมาเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตรครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ และเป็นประธานการประชุมในนโยบายตำรวจแห่งชาติ หรือกตช ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ โดยมีพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร และรองผบตร เข้าต้อนรับ โดยมีการรายงานในการประชุมกตรวันนี้จะขออนุมัติเปิดตำแหน่งผบชน สี่ตำแหน่ง หรือผบก พลตำรวจตรี สี่ตำแหน่ง เพื่อทำหน้าที่บริหารและขับเคลื่อนเรื่องการป้องกันอาชญากรรมตำรวจเสนอให้กตช พิจารณาอนุมัติ ทั้งนี้คาดว่าจะมีการแต่งตั้งตัวบุคคลในวาระแต่งตั้งในวาระครั้งต่อไป ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้รับทราบการแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็ตาม คณะอนุกรรมการข้าราชการตำรวจด้านวิจัยอุทธรณ์และบริหารทรัพยากรบุคคล จะรายงานข้อมูลการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงต่อข้าราชการตำรวจ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ในการประชุมกตรรับทราบ โดยมีข้าราชการตำรวจถูกลงโทษทั้งสิ้น ยี่สิบสาม นาย และถูกไล่ออกทั้งหมด ยี่สิบ นาย และปลดออก สาม นาย และตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการถูกลงโทษ ให้ออกจากข้าราชการทั้งสิ้น สามสิบแปด นาย เป็นการไล่ออก สามสิบสี่ นาย และปลดออก สี่ นาย ก่อนหน้าการประชุมในวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างความขัดแย้งระดับตำรวจยศนายพล รวมไปถึงการอภิปรายในเรื่องการโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการตำรวจอย่างไม่เป็นธรรม จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าสรุปเรื่องราวดังกล่าว นายกจะมีความเห็นอย่างไร และสั่งการต่อไปอย่างไรบ้าง
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube เอส วี Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป